เดี๋ยวมาแข่งมาเร็ว ครับเดี๋ยว อารมณ์ตัวนี้อารมณ์ตัวนี้ ก่อนที่ประธานจะอวยพรเนาะเราก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราร่วมกันร้องเพลงนิดนึงอวยพรให้น้องหน่อยนะครับ เอาเริ่มกันนิดเลยนะหนึ่งสองสาม
มึงตัวเตี้ยเข้าไป
ให้สุขดีสุขสี อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานอวยพรครับ เดี๋ยวให้ท่านประธานอวยพรก่อน
ประธานนั่งประธานก็ไม่ค่อยดี
ประธาน
เอาไม้ไหมถามไม้ดิ
อย่าเพิ่ง ขอบคุณเอาท่านลงก่อน นี่ประธานนี้
จะได้ปกปักรักษา ให้หมด โรคหมดภัยวันข้างหน้าขอให้ มีความสุขความสบายร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงโรคภัยจะไม่ได้มา ขอคุณพระคุ้มครอง
ครับอย่าเจ็บอย่าจน
อเนกชาติสังสารังอเวสันโต วิพมันทคสังวิสังขาตังวิสังคลจิตตังมัคคะมัคคาคชาติ
แปลด้วยดิ
เอาละ
ห้ามเจ็บห้ามจน
หนูหายแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะไปต่อ
บอกแล้วกลุ่มนกกระเด้าดินนี่บิน
แม่เขาบอกว่ามีคนเขาลือว่ากลุ่มนกกระเด้าดินเข้าแถวกันไปหาหมอ
ไม่ก็บินเข้าไปโรงพยาบาลเป็นแถว
ไปไหนไม่ไปไปโรงพยาบาล นกกระเด้าดิน
ที่ชอบที่ชอบไป
ไปแล้วไปไม่ได้ ไปกูตายแล้วไปที่จอ
นั่งนี่ได้
คาถาลงใหม่เลย ยังไม่ต้องเผา เดียว ก่อนนะกลับไปก่อน
เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวเด็ก นี่ ตัดตรงนี้ไป ตัดตรงนี้
มีอะไร
แล้วก็ตัดทะแยง ตัดทะแยง
เอาซ่อมต้องเอาซ่อมมาช่วยไปดูอันนั้น
ตามลำดับไหลมาอะไร ขอตามมา รู้จักเรื่องหาย คนเลยหาย
ก็ให้ทั้งยืนแกจะได้นั่ง
ให้ทั้งยืนเลยแกจะได้นั่ง ให้ทั้งยืนเดี๋ยวแกจะได้ไปนั่ง
ใช่
ฮะ
ได้ตั้งด้วยนะ
ไล่ตามผู้สูง
รวมกัน
สูงเอาจากสูง
แล้วเวลา จมใส่บาตรใช้อะไรนะ จมข้าวใส่บาตร ขอถวายเป็นทาน
เป็นดิ
ขอบคุณค่ะกินกันไปเถอะเดี๋ยวเบาหวานแดกครับ พอแล้วมั้งพอแล้ว
พอแล้วไม่ต้องตัดแล้ว หน้ามันเรา
<laughs>
มันก็ง่ายดี ข้ามสะพานไปหน่อยเดี๋ยวถึง คุณไม่เขาดูเนี่ยแล้วมันแย้เขาดู
ไม่ต้องแล้ว
ดู
นี่ไง เอาแบงค์จิกมาดิ
เออ นี่ ผมมี500
พี่ส่ง
ใครแรกกับผมมากแบงค์500แลกกับ420
พี่ดา ต้องขอพี่ดา10 บาทใช่ไหม อ่ะไปแบ่งกับพี่ส่งคนละ10 บาท
เจ๊ไปอ่ะเจ๊ไป
สั่นให้ไปพอดีนะ พอดีมีไป50ไงเลยให้พอดี
ขายอะไรน้ำไปปั้น อันนี้ ปั้นน้ำตัวแล้วก็ขาย
ของพี่ส้มบอกไม่ใช่ของพี่ใช่ไหม
รอคนทีด้วยนะเดี๋ยวงง
เนี่ย แถวผมสารที่เติมจะน้ำปั้นน้ำเป็นตัวอีกแล้ว
นี่ไม่มีใครพาไปช่วยกันเหรอ ไม่มีใครพาช่วยกันเหรอ
ดีครับดีครับ
เตี้ยเตี้ยปุ๊บเลย เฮ้ยมันเตี้ยอยู่คนเดียวนะคนนั้นก็ไม่เตี้ยนะ ดูไอ้ติ่งไอ้ติ่งมันเตี้ยที่ไหน ไอ้รองก็ไม่เตี้ยไอ้เปียงก็ไม่เตี้ย
เออ ไม่เคยทำไงวะ เออ กูไม่ทำกูยังอยู่ได้ ไม่อยากจะทำมึงไหมล่ะ
ตามพ่อมันแต่เลย กินไหนกินไหนนะ กินไหน
ครับครับครับ
อะไรที่เราจะรีบไปไหน
คนนี้รีบไม่รู้เขาถาม
ไม่ได้ไปไหน
เออยังไงยังไง เดี๋ยวจะทำไงไปรีบมา
วันนี้ไปสอนพิเศษ
เอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า
เล่าตรงนี้ฟังที่ยุงกัด
เออ เล่าไม่เป็น เราไม่รู้เรื่องว่ายุงกัด
นี่ก็นัดยาอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย ว่าเรื่องยุงกัดอีกหน่อยไม่มีใครถอดแก้ผ้า
ได้ได้ได้
You remember when we danced last night? Your hand in mine, it felt so good. Deep inside, my heart was falling in love. Even then, I didn't know that she went to movies and I bought you drinks. Even though I knew you were not mine. No one knew you had some other guy. What a fool, all I can do is cry.